เมื่อสังคมมองลูกของเราหรือใครก็ตามที่แปลกแยกว่าเป็นตัวประหลาด เราจะมีวิธีรับมือด้วยจิตวิทยาเชิงบวกอย่างไร สวัสดีครับทุกๆคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่มีผู้ปกครองเนี่ยได้ถามผมมาซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่พบเจอได้บ่อยๆในสังคมของเรานะโดยเฉพาะในสังคมของ บางประเทศนะครับอย่างเช่นประเทศไทยก็อาจจะพบเจอได้ผมไม่ได้บอกว่าประเทศไหนดีกว่าประเทศไหนนะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าโอเคในความเป็นจริงเนี่ยก็คือเหตุการณ์แบบนี้มันก็พบเจอกันได้ในประเทศไทยจริงๆนะครับก็เราก็เลยจะมาทำคลิปในการให้กำลังใจแล้วก็หาแนวทางในการรับมือกันนะว่าเราจะมีวิธีในการช่วยเหลือกันอย่างไรนะ คืออย่างนี้ครับคือได้มีผู้ปกครองเนี่ยได้พูดคุยกับผมว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นเด็กพิเศษซึ่งเด็กพิเศษเนี่ยมันก็มีหลายกลุ่มหลายประเภทใช่ไหมแล้วแต่ประเภทแต่ว่าบางกลุ่มเนี่ยก็คือเป็นเด็กพิเศษที่เป็นอาการเพียงแค่เล็กน้อยเช่นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยหรือว่ากลุ่มสมาธิสั้นที่เป็นน้อยๆซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยหากว่าเขาได้เล่นกับเด็กปกติทั่วไปหากว่าเขาได้รับการเข้าสังคมได้รับการฝึกฝนในการที่จะเข้าสังคมเพื่อเสริมสร้างทักษะสังคมทักษะการรอคอยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นว่าง่ายๆก็คือให้เขาอยู่ร่วมกับเด็กปกตินั่นแหละครับนะคือถ้าเป็นกรณีของเด็กพิเศษที่เป็นหนักเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ว่ากันอันนี้อาจจะต้องแยกฝึกหรืออะไรอีกทีนึงเราก็ว่ากันไปแต่ว่าในกลุ่มเด็กพิเศษที่เป็นเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ยการได้เล่นร่วมกันเนี่ยกับ เด็กปกติเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยพัฒนาเขานะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเอาลูกของเราเนี่ยออกสังคมเพราะด้วยความที่ว่าเป็นเพียงแค่เล็กน้อยเพราะฉะนั้นสามารถออกสังคมได้พอจะช่วยเหลือตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ควบคุมตัวเองได้ก็สามารถออกสังคมได้ยกตัวอย่างเช่นเด็กที่เป็นสมาธิสั้นอ่อนๆก็อาจจะมีเพียงแค่เรื่องของอาการใจร้อนหรือว่าอยู่ไม่นิ่งเฉยๆหรือว่าอาจจะมีอาการเหม่อลอยง่ายนิดๆหน่อยๆส่วนเด็กที่เป็นออทิสติก High functioning หรือว่าออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยก็อาจจะมีแค่เรื่องของทักษะสังคมที่บกพร่องแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นในบางเรื่องเล็กๆหน่อยๆแต่ว่าเขาก็สามารถออกสังคมได้ตามปกติเพราะฉะนั้นผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็เลยอยากเอาเด็กกลุ่มนี้ออกสังคมเนาะออกไปเล่นกับเพื่อนๆต่างๆออกไปเล่นตามสวนสนุกตามห้างสรรพสินค้าหรือตามสวนน้ำหรือตามที่ไหนก็ตามนะแต่ว่าสิ่งที่เราพบเจอเลยก็คือว่าบางครั้งก็มีหลายๆคนที่มองลูกของเราด้วยสายตาที่ไม่ปกติไม่ว่าเขาจะรู้ว่าเป็นเด็กพิเศษหรือว่าไม่รู้ก็ตามบางครั้งเขาอาจจะไม่รู้ครับว่านี่คือเด็กพิเศษแต่เขามองดูแล้วเอ๊ะเด็กคนนี้มีพฤติกรรมอะไรแปลกๆประหลาดๆเหมือนตัวประหลาดไม่เหมือนเด็กคนอื่นเขาก็อาจจะมองด้วยสายตาที่ไม่ดีก็ได้นะครับบางคนเนี่ยก็โดนมองด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามบางคนก็ถูกมองด้วยลักษณะของการแบบ สายตานะครับอาจจะเป็นทางสายตาที่ดูเหมือนกับว่ามองว่าแบบเอ้ยเด็กอะไรเป็นตัวประหลาดอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะโดนดูถูกโดนว่าโจมตีด้วยวาจาอะไรแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับทีเนี้ยผู้ปกครองคนหนึ่งก็ได้มาสอบถามผมว่าเราจะมีวิธีรับมืออย่างไรดีกับคนที่เขามองลูกของเราว่าเป็นตัวประหลาดหรือว่ามองลูกของเราในทางด้านที่ไม่ดี ซึ่งจริงๆเนี่ยเทคนิคนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้หมดเลยครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเด็กพิเศษอย่างเดียวนะเป็นใครก็ได้ที่ดูแตกต่างจากคนทั่วไปหรือแม้แต่คนปกติทั่วๆไปเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วเด็กปกติทั่วๆไปก็มีความแตกต่างอยู่แล้วเด็กที่มีความซนไม่นิ่งบ้างหรือว่าเด็กอาจจะมีภาวะบางอารมณ์ที่อาจจะดูไม่ปกติบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นเด็กพัฒนาการช้าเฉยๆอะไรแบบนี้ก็ได้ก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับมันก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกลุ่มเด็กพิเศษอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องกันครับว่าเราจะมีวิธีรับมืออย่างไรด้วยจิตวิทยาเชิงบวกหากว่า ผู้ปกครองหรือว่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยที่ท่านมีลูกเป็นแบบนี้แล้วเจอคนอื่นในสังคมมองลูกของเราในทางด้านที่ไม่ดีมองลูกของเราในเชิงตีตาหรือว่าดูถูกเหยียดหยามครับนะก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีจิตวิทยาเชิงบวกในการรับมือนะครับที่ไม่ใช่การบวกกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันครับข้อคิดแรกที่ผมอยากจะฝากให้กับผู้ปกครองก็คือเราคิดไปเองหรือเปล่าว่าคนอื่นมองว่าลูกของเรานั้นเป็นตัวประหลาดคืออย่างนี้ครับทุกคนคืออันนี้อาจจะเข้าหลักจิตวิทยาให้คำปรึกษานิดนึงนะครับก็คือโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยเรามักจะให้ความสนใจแต่สิ่งที่เราสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย การที่เรารู้สึกว่าคนอื่นมองลูกของเราเป็นตัวประหลาดบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจอะไรเลยเขามองว่าลูกของเรานั้นไม่ได้มีความสำคัญมากพอที่เขาจะให้ความสนใจเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่า เขาก็อาจจะมองแค่ผ่านๆอะไรแบบนี้ครับเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นเลยหรือว่าอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจอะไรเกี่ยวกับลูกเราเลยไม่ได้ให้ความคิดที่จะมาตีตราหรือว่ามองว่าลูกเราเป็นตัวประหลาดเลยเพียงแค่ว่าเราเนี่ยคิดไปเองเพราะด้วยความที่ว่าเราเนี่ย อาจจะให้ความสำคัญกับเขาว่าเขาจะคิดยังไงแต่ความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นกับเราเพราะเขามองว่าลูกของเราไม่ได้มีความสำคัญในชีวิตของเขามากพอ และ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกเอาไว้ก็คือบางครั้งนั้น เราเนี่ยอาจจะคิดว่าลูกของเราเป็นเด็กพิเศษเพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังเป็นพิเศษมีอะไรเราจะต้องคิดให้ดีเป็นพิเศษมีอะไรเราจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยระแวงไปเองว่าเฮ้ยคนอื่นเนี่ยคิดยังไงกับเรานะเฮ้ยลูกของเราเป็นเด็กพิเศษอ่ะคนอื่นจะต้องระวังเราเป็นพิเศษสิหรือว่าเราต้องระวังตัวเป็นพิเศษสิคนอื่นอาจจะมองเราเป็นพิเศษก็ได้นะอะไรแบบนี้คนอื่นอาจจะ shadow เราโฟกัสเราเป็นพิเศษก็ได้นะเพราะลูกของเราเป็นเด็กพิเศษบางทีเรามีความคิดแบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นหากเรามีความคิดแบบนี้นั้นก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะในความเป็นจริงแล้วในชีวิตจริงไม่มีใครให้ความสำคัญกับลูกของเราขนาดนั้นและในความเป็นจริงแล้ว ถึงแม้ว่าลูกของเรานั้นเป็นเด็กพิเศษก็จริง แต่ว่าเราก็อาจจะไม่จำเป็นถึงขั้นระแวงหรือว่าคิดมากวิตกกังวลว่าลูกของเราจะต้องระวังเป็นพิเศษขนาดนั้นไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าหากเราฝึกลูกของเรามาให้ออกสังคมได้ระดับเรียกว่าออกสังคมได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วล่ะที่เขาอาจจะสามารถใช้ชีวิตได้ในสังคมได้เนาะอาจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ มันก็มากพออยู่แล้วนะ แต่หากว่าถ้าเกิดคุณยังมีความวิตกกังวลอยู่ ก็อาจจะมีหลักจิตวิทยาให้คำปรึกษาอย่างหนึ่งครับที่จะช่วยคุณได้ก็คือให้คิดว่าหากเหตุการณ์นั้นร้ายแรงที่สุดคุณจะรับมือด้วยวิธีอะไร ให้คุณคิดครับว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดไว้ไอ้สิ่งที่คุณกังวลอยู่หากมันเจอหากมันเกิดขึ้นจริงๆ คุณจะรับมือกับมันอย่างไร เช่น หากคุณกังวลว่าคนอื่นนั้นมองว่าลูกของคุณเป็นตัวประหลาด คุณจะรับมือยังไงถ้าเกิดเขามองแบบนั้นจริงๆ มันเป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งทางจิตวิทยาให้คำปรึกษาครับที่จะช่วยทำให้คุณลดความกังวลได้ เพราะว่าถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ คุณจะได้มีวิธีรับมือ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆ ยิ่งสบายใจใหญ่ เพราะมันไม่เป็นเรื่องจริง คุณยิ่งไม่ต้องไปกังวลเลย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งทางจิตวิทยาให้คำปรึกษาครับในการที่จะช่วยลดความกังวลได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ในกรณีแบบนี้เนี่ยที่คุณกังวลไปเองเนี่ยส่วนมากเนี่ยมักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นจริงหรอกครับนะมันอาจจะมีข้อมูลทางจิตวิทยาให้คำปรึกษาที่มีสถิติเรื่องนี้อยู่ว่าส่วนมากเนี่ยมันก็จะไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นความกังวลไปเอง อันนี้คือกรณีแรกก็คือ ไม่ได้มีใครสนใจลูกคุณจริง แต่คุณกังวลไปเอง ไม่ได้มีใครให้ความสำคัญกับลูกคุณขนาดนั้นว่าเป็นตัวประหลาด แต่ว่าคุณกังวลไปเองว่าคนอื่นมองว่าเขาเป็นตัวประหลาดครับ ส่วนในกรณีที่ว่าหากว่าคนในสังคมนั้นมองว่าลูกของคุณนั้นเป็นตัวประหลาดจริงๆ หรือว่าเขาตีตาลูกของคุณจริงๆ อันนี้ผมก็อยากจะให้แยกเป็น2ประเด็นครับ ก็คือประเด็นแรกก็คือลูกคุณได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาหรือเปล่า หากว่าลูกของคุณนั้นได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเขา เช่น ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมที่ไม่สมควรจะมีนะครับ พฤติกรรมที่สร้างความปั่นป่วนให้คนอื่น พฤติกรรมที่สร้างความเดือดร้อนว่าง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียงดัง การมีอะไรก็แล้วแต่ พฤติกรรมอะไรที่แบบควบคุมตัวเองไม่ได้ สร้างความปั่นป่วนให้กับ ตัวเขาเอง หรือว่าลูกคนอื่นอย่างเงี้ย หรือว่ามีการไปเล่นกับเด็กคนอื่น เพื่อนเล่นกับเพื่อนแล้วเล่นไม่เป็น แล้วแบบไปตบตีทำร้ายลูกเขาขึ้นมาอะไรแบบนี้ โอ้ ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขารู้สึกไม่ชอบลูกเรา หรือว่ามองลูกเราเป็นตัวประหลาดเนี่ยไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่าเราสร้างความเดือดร้อนให้กับเขานะ ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยผมแนะนำว่า ให้ถอนตัวออกมาครับ ให้ลดสิ่งเร้า เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ถอนตัวออกมาเลย ลูกเรากำลังเจอสิ่งเร้าที่เขารับมือไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้เขาถอนตัวออกมา คุณต้องถอนตัวออกมา แล้วคุณไปฝึกควบคุมลูกของคุณให้ดีก่อน แล้วค่อยเอามาออกสาธารณะออกสังคมใหม่อีกทีหนึ่ง ย้ำนะครับหากเป็นกรณีนี้เนี่ย ฝึกให้ดีก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นจริงๆเพราะฉะนั้นเขาแบบเอาง่ายๆคือเขาอาจจะแค่มองเหยียดหยามหรือว่ามองว่าเป็นตัวประหลาดเฉยๆผมว่าแค่นี้ก็บุญแล้วอะคือถ้าเกิดลูกคุณไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาขนาดนั้นนะเกิดไปตบตีลูกเขาจนทั้งแบบลูกเขาบอบช้ำขึ้นมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรอ่ะอย่างนั้นคุณก็ต้องมาปรับพฤติกรรมลูกคุณให้มีความพร้อมในการเข้าสังคมก่อนนะครับนะโอเคอันนี้เป็นกรณีแรกนะครับก็คือกรณีที่ ลูกของคุณนั้นสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นซึ่งอันนี้ไม่แปลกที่เขาจะมองลูกของเราในทางด้านที่ไม่ดีอันนี้ตัวเราต้องจัดการครับเอาเด็กออกไปจากสถานการณ์ก่อนแล้วคุณไปปรับพฤติกรรมลูกของคุณให้มีความเหมาะสมในการเข้าสังคมให้ได้ก่อนแล้วค่อยพาเขาออกสังคมออกเขาสู่ที่สาธารณะอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนในอีกกรณีหนึ่งก็คือคนอื่นนั้นมองว่าลูกของเรานั้นเป็นตัวประหลาดจริงๆและลูกของเรานั้นไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แค่ว่าพฤติกรรมของลูกเรานั้นไปเตะตาเขาเอง ถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ยก็พูดได้เต็มปากว่าช่างมันนะครับช่างมันเลยนะเพราะว่า เราทำอะไรไม่ได้ครับเราไม่สามารถควบคุมจิตใจคนอื่นได้เราไม่สามารถควบคุมทัศนคติหรือว่าวิธีคิดหรือว่า mindset คนอื่นได้ให้เขามองในแบบไหนหากเขาเป็นคนใจแคบเขาเป็นคนโลกแคบเขาเป็นคนที่แบบชอบตัดสินคน มันก็คือปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเราแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับหากว่าพฤติกรรมของลูกเรานะครับมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครอ่ะก็ในเมื่อมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครอ่ะแล้วเขาจะร้อนทำไมอ่ะหากว่ามันไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาแล้วเขาร้อนก็แปลว่าเขาร้อนเองไง เขาร้อนขึ้นมาเองไงครับ <laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็แปลว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นปัญหาของเขาเองอ่ะคือผมมองว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะผมถือว่าก็ให้เขาประจานตัวเขาเองเหมือนกันเพราะว่าผมมองว่าคนที่มีพลังบวกอ่ะคนที่คิดบวกอ่ะเขาไม่มองแบบนั้นหรอกครับคนที่มีพลังบวกอ่ะผมมองว่าเขาไม่มาตัดสินคนหรือว่าไม่มามองว่าคนอื่นประหลาดหรือว่าไม่มาแบบทำพฤติกรรมแย่ๆดูหมิ่นเหยียดหยามด่าด้วยคำหยาบคายหรืออะไรก็แล้วแต่ใส่คนอื่นทั้งที่คนคนนั้นอ่ะเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเพียงแค่เขาแตกต่างจากคนอื่นเท่านั้นเองผมมองว่าคนที่มีพลังบวกเขาไม่ทำแบบนั้นกันอ่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจึงมองว่าคนแบบนั้นน่ะก็คือคนที่เขามีพลังลบในตัวเองไงเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ปล่อยให้เขาประจานพฤติกรรมของเขาไปเองแล้วกันนะแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่กับความพฤติกรรมแย่ๆของเขาอะหรือความคิดลบๆของเขาอะแบบนั้นน่ะปล่อยให้เขาอยู่กับเขาไปเองนะครับเพราะเราควบคุมจิตใจเขาไม่ได้เราไม่สามารถควบคุมจิตใจคนอื่นได้แต่เราสามารถควบคุมจิตใจของเราให้เรา รับรู้เฉพาะบางอย่างได้นะครับเราเลือกที่จะรับรู้เฉพาะสิ่งดีๆได้ไอ้สิ่งที่ไม่ดีช่างมันนะครับมองลูกเราในทางด้านที่ไม่ดีช่างมันนะอันนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วกันแต่ว่าเราก็สนใจในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่พลังงานดีๆคนที่เป็นพลังงานแบบนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องไปสนใจคนกลุ่มนี้ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับนะเราทำอะไรเขาไม่ได้เราควบคุมอะไรเขาไม่ได้นะครับเขาอยากมองยังไงก็เรื่องของเขาแล้วถ้าสิ่งที่เขามองเป็นสิ่งที่ไม่เป็นความจริงขึ้นมายิ่งดีเข้าไปใหญ่เช่นเขามองว่าลูกของเรานั้นเป็นเด็กบกพร่องทางสติปัญญา ถ้าเขามองว่าลูกของเราเป็นเด็กกลุ่มนั้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะเขาก็แค่มองในมุมมองของเขาว่าลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กบกพร่องทางสติปัญญาเด็กอะไรมันดูแบบซื่อๆบื้อๆมึนๆต๊องๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยขออนุญาตนะครับอะไรอาจจะดูแบบนั้นความเป็นจริงเนี่ยลูกของเราเนี่ยเป็นออทิสติกเป็น high functioning หรือว่าลูกของเรานั้นเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อย แต่เขามองว่าลูกของเราเป็นเด็กบกพร่องทางสติปัญญาแล้วเขาก็ตัดสินลูกของเราแบบนั้นโอ้อย่างนั้นจบครับยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะจะยิ่งทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเราไม่ควรรับฟังคนแบบนี้หรือไม่ควรรับรู้สิ่งที่คนเหล่านี้พูดหรือมองเราเลยไม่จำเป็นต้องมองเลยครับเพราะอะไรเพราะมันเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงก็ในเมื่อลูกของเราไม่ใช่เด็กบกพร่องทางสติปัญญาลูกของเรานั้นขออนุญาตนะครับกระดกลิ้น <laughs> ลูกของเรานั้นเป็นเด็กที่เป็นออทิสติกแบบ High function ลูกของเราไม่ใช่เด็กกลุ่มที่เขามองเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาตัดสินเราจากข้อมูลมั่วๆไง ก็ยิ่งไม่ต้องจะสนใจใหญ่เลยเพราะไอ้สิ่งที่เขาตัดสินจากที่เขาเห็นไอ้สิ่งที่เขาตัดสินลูกเรานั้น ไม่เป็นความจริง เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้ครับ สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะฝากข้อคิดสำคัญเอาไว้อย่างหนึ่งก็คือคนที่เราควรจะให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือตัวเรา ลูกเราและครอบครัวของเรา นี่คือสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญมากที่สุดไม่ใช่คนอื่น สุดท้ายเนี่ยผมมองว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยต่อให้คนอื่นเนี่ยเขามองว่าลูกของเราเนี่ยเป็นตัวประหลาดเขาตีตานะครับเขามองว่าเป็นเด็กแปลกๆเขามองว่าเป็นเด็กอะไรก็ไม่รู้แบบไม่รู้จักโตนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามองลูกของเราในทางด้านที่ไม่ดีแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายเขาก็ได้แค่มองสุดท้ายเขาก็ได้แค่ด่าเขาก็ทำได้แค่นั้นแต่ถามจริงๆเหอะว่าเขาเคยช่วยเหลืออะไรเราไหมอ่ะ คนที่เขาด่าเราเขาโจมตีเราอ่ะเขาไม่ช่วยเหลือเราหรอกครับเขาก็มีแต่จะกดเราหรือว่าอาจจะแบบอคติหรืออะไรอันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าผมเท่าที่ผมสังเกตมาคนที่เขาด่าเราอาจจะด้วยความไม่ตั้งใจหรือว่าอาจจะด้วยความที่ว่าตัวเขาเองมีปัญหาเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าคนกลุ่มนี้บางทีเนี่ยก็คือมีพลังงานลบๆในตัวนะคนที่คิดบวกเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาบางอย่างก็ได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มาช่วยเหลือเราหรอกครับนะแต่คนที่ต้องช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเนี่ยก็คือตัวเราลูกเราต้องช่วยเหลือกันครอบครัวเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเราจึงต้องมาให้ความสำคัญตรงนี้ ถึงเวลานั้นน่ะคนที่เขาด่าเราเขาโจมตีเราเขาเหยียดหยามเราเขามองเราด้วยสายตาที่ไม่ดีหรือว่าเขามองว่าลูกของเราเป็นตัวประหลาดเขาไม่มาช่วยออกเงินค่ารักษาเขาไม่มาเสียเวลาพาลูกของเราไปรักษาเขาไม่มาช่วยลูกของเราปรับพฤติกรรมอะไรแบบนี้หรอกครับเนาะเขาไม่มาแบบคอยแบบโอ้ยแบบไปพบจิตแพทย์ไปพบนักกิจกรรมบำบัดต้องมารอลูกของเรานั้นทำกิจกรรมบำบัดเขาไม่มารอกับคุณหรอกจริงไหมอ่ะเขาไม่มาช่วยเสียเงินเสียทองหรือว่าออกเงินค่ารักษาให้กับคุณให้กับลูกของคุณจริงไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราจะให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้ทำไมอ่ะในเมื่อเขาไม่มีประโยชน์อะไรเลยเขาไม่ช่วยอะไรเราเลยเขาไม่ช่วยอะไรเลยนอกจากโจมตีเราด่าเราหรือว่ามองลูกเราในทางด้านที่ไม่ดีนี่คือสิ่งที่เขาทำนี่คือพฤติกรรมที่เขาทำแต่พฤติกรรมที่ให้ความช่วยเหลือไม่มีเลยคำถามคือทำไมต้องแคร์ด้วยครับคนกลุ่มนี้ เราไม่มีความจำเป็นต้องแคร์คนกลุ่มนี้ครับบางครั้งเราแคร์คนอื่นในสังคมมากจนเกินไปจนกระทั่งเรามองความสำคัญผิดจุดแทนที่เราจะมองความสำคัญว่าคนที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะเลี้ยงลูกของเรายังไงให้ดีล่ะครอบครัวของเราจะทำยังไงสร้างครอบครัวให้ดีให้อบอุ่นให้เป็นครอบครัวที่มีแต่ความสุขมีพลังบวกล่ะนี่คือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญไม่ใช่ให้ความสำคัญกับคนที่มาด่าหรือว่าโจมตีเราครับไม่มีประโยชน์ ทำไปก็เท่านั้น และคนกลุ่มนี้บางคนก็ไม่เปิดใจเมื่อคนไม่เปิดใจไม่จำเป็นต้องไปพูดไม่จำเป็นต้องไปบอกกล่าวไม่จำเป็นต้องไปอธิบายอะไรเพราะทำไป ก็ไม่มีประโยชน์ครับ อ้อแล้วก็ขอพูดอีกนิดนึงปิดท้ายแล้วกันครับว่าสิ่งต่างๆที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นพลังบวกที่ใช้งานได้ผลจริงๆผมอยากให้ทุกคนเอาไปใช้จริงๆมันเป็นข้อคิดทางจิตวิทยาเชิงบวกที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ครอบครัวไหนที่เจอปัญหาแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยถ้าหากว่า มันมีบางอย่างที่ล่วงเกินไปจริงๆ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของเราและครอบครัวของเราเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหากว่าเกิดเขาล่วงเกินมากจนเกินไปจริงๆจนกระทั่งแบบมันสร้างความเดือดร้อนให้กับเราคือเป็นการสร้างความเดือดร้อนในลักษณะที่แบบไม่ใช่แค่ ยังไงอ่ะคือไม่ใช่แค่กับการมองหรือว่าไม่ใช่แค่วาจาที่แบบเราปิดหูปิดตาปิดปากแล้วจบแค่นั้นแต่มันเป็นการสร้างความเดือดร้อนถึงขั้นที่เช่นกระทบกระทั่งทางร่างกายกับลูกของเราอะไรแบบนี้โอ้อันนี้เราก็อาจจะยอมไม่ได้เหมือนกันอันนี้เราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของเราเหมือนกันครับก็ ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับใครก็ตามนะครับที่สนใจเรื่องราวข้อคิดอะไรดีๆแบบนี้นะครับก็ สามารถที่จะติดตามผลงานกันได้นะครับก็อาจจะติดตามผลงานของผมในหนังสือของผมชื่อว่าหนังสือ 25 How to อยู่กับคนออทิสติกอย่างเข้าใจครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับก็อาจจะมีข้อคิดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกเยอะแยะในหนังสือเล่มนั้นนะครับก็มีจัดจำหน่ายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหากใครสนใจก็สามารถที่จะไปสนับสนุนกันได้นะครับ ลูกของเราก็แค่แตกต่างไม่ได้ประหลาด ใครจะมองว่าประหลาดก็ปล่อยให้เขามองไป ประหลาดแต่ไม่เคยทำร้ายจิตใจใคร ดีกว่าปกติแต่ไร้คุณค่าเพราะทำร้ายจิตใจคนอื่น